ไม่เห็น เห็นแต่ไส้เดือน พอดีเลยครับเราจะเอาไส้เดือนไป ใส่เบ็ดนะครับ
โอเคมันลิเจน
นี่ เราได้กินยอดไผ่ สดๆนี่เห็นไหมอยู่ใกล้คุณพ่อด้วยจะพาเขากลับบ้านนะ เรากลับมาอีกรอบหนึ่งเผื่อมีปลาครับปลาจะได้ติดเราจะได้มีกับข้าวกันครับผม เบ็ดนี้ไม่ใช่เบ็ดเรานะครับ เป็นเบ็ดใครไม่รู้ มัน สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole FC Thailand ครับผมสวัสดี แฟนเพจทุกท่านนะครับ ช้างไทยสายแข็งนะครับขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมนะครับ เราเพิ่งมาถึงนะครับเราเพิ่งมาถึงวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มากับคุณพ่อนะครับ งามโชค นะฮะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ ส่วนคุณพ่อก็ ที่เดิมครับ ถูต้นไม้ครับผม เล่นโคลน ถูต้นไม้จะมียอดไผ่ให้กินด้วยนะครับ ส่วนงามโชคนี่เราจะให้เขามากินยอดไผ่ตรงนี้นะครับตอนนี้เรากำลังเจาะ ป่าไผ่ครับเจาะเข้าไปแล้วก็จะทำ ที่ ผูกครับ ผูกงามโชค ผูกกับป่าไผ่เลย
คนนี้
ตอนนี้ มะโหนงกำลัง ขุดเจาะนะฮะ
เนาะเนาะ
ดู นี่ต้นนั้น ทางหัวน่ะ เนี่ย เถาเลย นี่นะ เวลาเขามุดไหมตัวนี้ไหม เนี่ย เวลาเรามุดเข้าไปเนี่ยมัน จะโดนเราน่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปพางามโชคมันเลย กุญแจไหน นี่ กุญแจ ฮะ
ล่องเหรอ
อ๋อ
นะครับ
ยับ โน่ เฮ้ จักแล้ว ลืมกุญแจถอดสู วางไว้บนไดดง เอาเลยเฮา เยอะ จักแล้ว เอานี่เฮา ขี่หาก่อนครับ <laughs> เย้ ไม่ มันถ้าอยู่ตรงนี้มันเหมือนโอเล่เขาเดินมาเหยียบแล้ว นิ่งนิ่ง ไม่น่านะ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ไม่เห็นนะ เนี่ย อุ้ย อุ้ยไส้เดือน อุ้ย ไส้เดือนทุกคน อุ้ย ไส้เดือน ไม่เห็นเห็นแต่ไส้เดือน พอดีเลยครับเราจะเอาไส้เดือนไป ใส่เบ็ดนะครับ
โอเคมันเลยจน
นี่ ถ้า ว่างไว้บนใด
เรามุสกันเนาะ
เดี๋ยว
ต้องถือแต่พอมา
ถึงว่า หาย เย่ nó hơi cái tụ lưỡi đầy nó hơi cái cro mô lưỡi đầy nó
ต้องเวียนเลย
ยกเองยกเวทมอลานี่สิกายเลยมั้ย เท่ๆ นี่โอ้ เห็นแล้วครับขอนูจัดการครับ เราจะพางามโชคมา วันนี้ไม่มีเดทเลยนะครับไม่มีเดท บรรยากาศสิครับ งามโชคจะมาอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ตรงนี้ โอเล่ก็กำลังเล็ม ไผ่อยู่นะครับ ถ้าตรงนี้ท่วมนะฮะถ้าตรงนี้ท่วมคือจบเลยครับแถวนี้บริเวณนี้เราจะไม่มีที่ให้อยู่แล้วนะครับท่วมหมด นี่ เมื่อวานเรามาตรงนี้ยังไม่ท่วมนะครับ วันนี้น้ำ ไหลมาแล้วเนี่ยไหลจากตรงนี้ เนี่ยไหลเข้ามาไหลเข้ามา นี่ เราจะให้เขามากินยอดไผ่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยดูเลย รองเท้าครับผมใส่รองเท้าไปเลยครับนี่ อะไรไหมครับงามโชค งามโชคอะไรไหมครับ งามโชคอะไรไหมครับ ถูกใจปลาไผ่ เดี๋ยวยังไม่เสร็จ ดมหาอะไรครับ ดมหาอะไรไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวก่อน จองเอ็มไอ้จองให้บน มันจ้องตี
รุมร
รุ่มจะนะ
รุมสุ จัง
สวักนะ ไปบ้านเกิดปุ่มแค่เนาะ ได้เลยเนาะ โน่โชคเดียว
ลองดูว่าเนาะ
โน่โน่อู้เรื่องงานเนาะ
มัน
จริงมันดี มูไร
มือมันมือเรียนเลย
เดนี่นะเนี่ย
มือให้แต่มัน
ยี่มูเตะตัวอีกมู กูเนี่ยเลยมันเนาะ
เฮ้ย
ถอยโชคถอย อ้าว วันนี้อาลามาเที่ยวป่ากับพ่อเป็นวันที่สองนะครับ อาลามีความสุขมากๆเลยครับ อาลาได้กินยอดไผ่ สดๆนี่เห็นไหมอยู่ใกล้คุณพ่อด้วย <laughs> อยู่ใกล้น้ำด้วยครับ <laughs> ทุกคน ขากลับ นะฮะเราก็จะ ลง เนี่ยเหยื่อใส่กับเบ็ดไว้เพื่อเวลาเรากลับมาดู เราจะพาเขากลับบ้านนะเรากลับมาอีกรอบหนึ่งเผื่อมีปลาครับปลาจะได้ติดเราจะได้มีกับข้าวกันครับผม เดี๋ยวมาลุ้นคลิปหน้านะครับ เอาเลยครับ โอ้โห มันใหญ่มากอ่ะ มาเลยครับ หนึ่ง เบ็ดนี้ไม่ใช่เบ็ดเรานะครับ เป็นเบ็ดใครไม่รู้ คือพอดีเขา ปักไว้ละแล้วเราก็เอาช้างมาพอดีครับ มัน เราก็ถือสิทธิ์ <laughs> หาเหยื่อมาปักเลยครับ เหมือนเขา ถ้าเขา ปักเบ็ดแบบเนี้ยเบ็ดมันจะลอยอย่างนี้ครับเบ็ดถ้าเบ็ดลอยแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเขาใส่เบ็ด ใส่เหยื่อเขียดนะฮะเขียดหรือว่า ปลานะครับลูกปลา ถ้าใส่จมเนี่ย ต้องใส่เหยื่อดินอย่างนี้ใส่จมไว้อย่างนี้ฮะ ต้องปักแน่นๆครับ กลัว โดนตัวใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ จะพาทุกคนมาดูอีกรอบครับตอนที่เราพางานพวกกลับบ้านโอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราครับ YouTube Ole FC Thailand ครับผมสวัสดีครับ